พิ้งกี้กลับมาทำงานแล้ว หลายคนต่างอยากให้เธอกลับมาเล่นละครอีกครั้งสำหรับพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชก่อนหน้านี้เธอเจอกับเรื่องราวอะไรมาบ้าง เชื่อว่าหลายคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้ว และในตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวดังกล่าวที่ผ่านมา ตัวของพิ้งกี้กลับมาทำงานอีกครั้ง แต่ไม่ได้เห็นละครหรือออกงานอีเวนต์มากมายเหมือนแต่ก่อน เธอขอใช้เวลาส่วนตัวขายของออนไลน์ กลับมาเป็นแม่ค้าเหมือนเดิมที่เคยเป็น เพราะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ได้ดีมาก แต่เรื่องผลงานก็มีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ในวันนี้เราจะพามาดูรูปล่าสุดของเธอกันค่ะ ที่เจ้าตัวนั้นแต่งหน้าจัดเต็มใส่ชุดเดรสรัดหุ่นสีแดง ที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว เพราะปังมากจริงๆ มองมุมไหนก็สวยไปหมดเลยค่ะ ซึ่งทางทีมงานก็ไม่รอช้าที่จะรวบรวมภาพมาให้ทุกคนได้ดูกัน เอาเป็นว่าลุคนี้จะปังแค่ไหนเราตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ น่ารัก แซ่บเวอร์ สวยแบบตะโกน เกินต้านมากลุคนี้ ปังไม่ไหว แซ่บมาก